นอนลงหนูนอนลงให้พี่เสียถูให้ลูก เออ <laughs> ขี้ใครเยอะวะ นางอยู่เป็น อ้วนอือใครลอยนั่นอือใครลอยนั่น ฮะ อือใครลอยวะ เออ เออ <laughs> งวงเขาน่ะ
มามามา มองมองมอง
<laughs> เป็นเสือกมองระบาดเนี้ย เปเสียบ ดูแม่เล่นแล้ว นู่นเจว่าเล่นโคลนแล้วเอาเลยวาด อืม อ้วนก็สนุกเจวาดก็สนุกเหมือนกันเอา พอๆกันเลยแม่กับลูก อาลาสาดน้ำใส่บนนั้นให้เจวาดหน่อยนั่นให้มีน้ำเล่น ถูดิน เออเออโอ้เจวาดเก่งแท้ว่า เออ ถูไป งมหาหอยบ่ งามตาหาหอยแล้ว เออเออ เออยอดวิวอยู่ไหนยอดวิวเอ้ยบ่ หายากพ่อๆกับยอดเหรียญเลยยอดวิวนี่ นี่ สนุกเลยค่ะ ถอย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 จะขึ้นไปไหน ยังไม่ได้ให้กลับบ้านดู เธอจะไปสภาพนี้ไม่ได้นะบ้าน <laughs> เธอจะกลับบ้านในสภาพนี้ไม่ได้นะหญิง โอ้ยโอ้ยเอาแล้วค่ะ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วพี่เสีย จะไปถูได้นั่นแม่ว่า ไปถูแท้ๆเลย ไปแล้วค่ะ ว่าแล้วไง หลังจากที่ฉัน อ่าสปาโคลนนะคะฉันก็จะมาถูตัวขัดตัวนะคะ นี่ค่ะ ฉันก็นึกว่าเธอจะกลับบ้านในสภาพนี้ ว้าวุ่นเลยนะ ว้าวุ่นเลยนะโอ้เจ้า เออ โอ้โหหาอ้วนไม่เจอเลยวะ อ้วนหาย อ้วนอยู่ไหนวะ เออ เอออะไรของเธอ ส่งแม่ลูก สุดจริงอ่ะเออมุดแล้ว อือหือ เออเอาที่เธอสบายใจเลยนะหญิง เออเออนะคะ เป็นไงคะ ฉันชอบมากเลยอ่ะ <laughs> ฉันชอบแบบนี้มากนะคะทุกคน เฮ้ย โอ้โห เด็กๆชอบมากค่ะแม่ๆจ๋า กินแล้วก็สปาสปาแล้วก็มาขัดนะ แล้วก็จะไปอาบน้ำ กลับบ้านนะ อืม อืม พระอาทิตย์ก็กำลังตกดินนะคะทุกคนดูสิคะภาพด้านหลังสวยมากเลยนะ เฮ้ย